สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ เรามาจัดต้นคริสต์มาสกันเถอะคริสต์มาสกำลังจะมาถึงนะคะ ปีนี้บีแอบช้าไปนิดนึงเนาะแต่ก็ยังพอมีเวลานะคะ นี่เลยสิ่งที่เห็นไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปก็จะเป็นกล่องคริสต์มาสนะทุกคนนี่นะคะ เป็นต้นคริสต์มาสเนาะซึ่งซื้อมาละสามปีค่ะ ก็ยังใช้ได้อย่างต่อเนื่องเนาะ ก็ลงมือจัด รัวๆเลยค่ะ จัดง่ายทุกคนเพราะว่าเป็นแค่สามชิ้นมาต่อกันนะคะ
แชร์ทุกคนนี่นะคะ ขั้นตอนแรกเลยจ้า นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวมีคนถามว่าพี่บี้ ต้นนี้ซื้อมาเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสแบบ พลาสติกนะทุกคน ซึ่งบีหานานมาก แต่ว่าเมื่อสามปีที่แล้วเนาะไปเจอที่รุสตานะคะรุสตาถ้าใครอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะรุสตาเมื่อสามปีที่แล้วบีซื้อมาในราคาแค่เจ็ดสิบเก้ายูโรก็แปดสิบยูโรประมาณนั้น คือเขาจะมีความเป็นแบบเป็นหิมะอ่ะเอออยู่ตรง อกเซนนะคะ ก็คืออยู่ตรง กิ่งของต้นคริสต์มาสเนาะซึ่งมันจะดูแบบสวยมากๆเลย จะได้แบบ feel บรรยากาศนะคะ เวลาเราแบบตกแต่งแล้วก็เดี๋ยวเอาไฟมาใส่อะไรเงี้ยก็จะแบบสวยงาม โอเค เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันจ้า ฮู้ หนักอยู่ ทุกคนเมื่อกี้นะคะขนมาแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าบีมีอะไรบ้าง คือตอนนี้ร้อนมาก มาค่ะ อันนี้คือจะเป็นของเก่าทั้งหมดเลยเนาะที่ใช้มาตลอดสามปีนะคะ แต่ว่าบีก็มีแบบว่า คือมันเยอะมากเนาะ เราก็ต้องวนแล้วก็เปลี่ยนกันนะคะเพราะของเยอะมากจริงๆ นี่อันนี้นะคะถุงแรกก็จะเป็นนี่เลย อันนี้คือ ลูกบอลต่างๆนะคะ นี่ บีอ่ะจะเป็นคนที่ชอบต้นคริสต์มาสที่มันเป็นสีเงินนะทุกคน แล้วก็แล้วก็มีดอกไม้สีแดงอะตรงกลางอะไรเงี้ย เดี๋ยวครั้งนี้นะคะ เราจะทำเป็นสีเงินกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากิมมิคเล็กๆอะไรอย่างงี้ที่แขวน มีดาว มีเกล็ดหิมะอะไรอย่างงี้ แล้วก็เดี๋ยวแขวน แล้วก็ อ๋อ อ๋อ อันนี้ซานตาคลอสจ้า เดี๋ยวซานตาคลอสก็จะเฝ้าต้นคริสต์มาสนะคะ บีมีแบบหลายตัวมากๆเลยทุกคน หนึ่งไปแล้ว แล้วก็อ๋อ อันนี้จะเป็นไฟ ไฟสำหรับต้นคริสต์มาสต้นนี้เลย เพราะว่ามันพอดีเป๊ะเลยนะคะ คือมีความยาว นี่ แล้วก็ อันนี้ อ๋อ อันนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสทุกคน เชื่อไหมว่าต้นคริสต์มาสต้นนี้มีอายุ ห้าสิบปีแล้ว ฟังไม่ผิดจ้ะห้าสิบปีแล้วเพราะว่าแม่ย่าซื้อให้พี่ติ๊กนะคะเป็นของขวัญตั้งแต่ตอนเด็กๆนู่นช่วงคริสต์มาสเนี่ยแหละ ส่วนมากอ่ะเขาจะเอาตั้งบนโต๊ะใช่ไหมคือแบบถ้าใครมีพื้นที่บ้านไม่เยอะอะไรเงี้ยหรือว่ามีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆแล้วก็เอาอันเนี้ยไปไว้ตรงมุมบ้านที่ไหนที่ที่ไหนสักแห่งอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยค่ะจะเปิดเหมือนกันแบบนี้เลย เป็นต้นนี้เลยนะคะบีก็ยังเก็บไว้ทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบเออของพี่ติ๊กอะเนาะอืมเพราะว่าถ้าสมมติว่าสักวันสักแบบปีนึงเราขี้เกียจแบบเออจัดต้นใหญ่อย่างเงี้ยเราก็นี่นะคะมีต้นเล็กแบบสำรองมันอาจจะแบบว่า หักหายไป <laughs> เออเพราะว่ามันมันนานมากแล้วเนาะมันนานมากจริงนี่นะคะตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นแบบคล้ายๆแบบลวดอะทุกคนเออเราสามารถที่จะแบบดัดแปลงได้เนาะอยากให้มันแบบตั้งหรือว่าอยากให้มันนอนขนาดไหนอะไรอย่างงี้ก็ตามที่เราชอบเลยนี่นะคะอันนี้จะเป็นต้นเล็กน่ารักมากก็เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้ดู อ๋ออันนี้บีชอบเอาไปวางไว้บนโต๊ะอาหารนะคะ ซึ่งมันจะมีแค่ต้นคริสต์มาสอันนี้ใช่ไหมแล้วบีเอาไฟมาใส่เองทุกคน เออพอเราเปิดอย่างเงี้ยตอนแบบเย็นๆน่ะ เดี๋ยวก็คงจะได้เห็นนะคะ ก็เดี๋ยวจะประดับด้วย นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกแบบอะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ยบีไม่ค่อยชอบใส่ทุกคนบีสำหรับตัวเองอะดูมันไม่ค่อยแบบคลาสสิกเออเรียกเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าคือแล้วแต่คนชอบเลยเนาะอืมแต่ถ้าปีใหม่บีว่ามันจะเข้ามากกว่านี้นะ อ่ะผ่านไป อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้จะเป็นหมอน Have yourself a very Merry Christmas and a Happy New Year นี่นะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะเอามาวางไว้บนเก้าอี้นะทุกคนอันนี้นะคะ ก็ผ่านไปเดี๋ยวดูถุงใหญ่ซิว่ามีอะไร อ๋อ อันนี้จะเป็นไอแบบนี้นะคะ สีขาวเนี่ย เนื่องด้วยว่าทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ไอขาขาตั้งอ่ะ มันเป็นสีดำทุกคน แล้วพรมมันเป็นสีขาวเห็นไหม แล้วคราวนี้บีต้องเอาอันเนี้ยปิดปิดสีปิดสีดำ มันจะได้ดูแบบสวยงามอะไรเงี้ยทุกคน ก็เลยต้องเอาสีขาวนะคะ ไปพันรอบๆเนาะ ก็แบบประมาณนี้ทุกคน ประมาณแบบให้มันแบบปิดอะประมาณนั้นเลย เดี๋ยวจะไปทำให้มันแบบสวยๆอีกทีนึงเนาะ บีก็มีแบบนี้ด้วยทุกคน เดี๋ยวช่วงปีใหม่นะคะ อาจจะแบบว่าประดับตกแต่ง นี่ข้างนอกตรงระเบียงบ้าน เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเนาะว่า มีแรงจับหรือเปล่านะคะ ในนี้ก็จะมีพวกลูกบอลนู่นนี่นั่นด้วย อันนี้มันเป็นลูกบอลแบบปกตินะทุกคน แล้วบีซื้อแบบไอ้แผ่นเนี่ยค่ะ ติ๊กเกอร์เงี้ยมาติดเอง นี่นะคะ อันนี้คือติดเอง <laughs> นี่ก็ยังเก็บไว้ อันนี้คือแบบโอ้โห จะเป็นสิบปีแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่บีอยู่บ้านหลังเก่าทุกคน เออ บีก็ยังเก็บไว้นะ คือจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ไงทุกคน มันมันเป็นอะไรที่แบบสิ้นเปลืองมากอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกล่องนี้ อู้ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเอาไปแขวนที่ตรงประตูตรงนี้เนาะ แบบข้างบนตรงทางออกตรงนี้นะคะ มันก็จะน่ารักมากทุกคน กรานสินะคะ ในภาษา Finnish เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้อะไรล่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น angel ทุกคน อ๋อ อันนี้ได้มาจากไหนวะ อ๋อทำไม อ๋อ จากของแม่ย่าทุกคน นี่นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่สวยงามมากเลย ที่แม่ย่า นี่นะคะ นี่แม่ย่าไม่ได้ใช้แล้ว นี่ก็เลยส่งต่อมาถึงบี นี่เดี๋ยวเราค่อยจะเอาไปแขวนเนาะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าแขวนตรงไหนดี เพราะว่ารู้สึกว่า โอ้โห ของคริสต์มาสแบบเต็มบ้าน นะจ๊ะ อันนี้ผ่านไป เดี๋ยวรอดู แล้วก็มาถึง อันนี้นะทุกคน อันนี้มาจากบ้านแม่ย่านะคะ ถ้าใครได้ติดตาม อันนี้จะตั้งอยู่กับต้นคริสต์มาสที่มันเป็นโยรุตาติที่มันเป็นสีแดงอะใบสีแดงอะทุกคน แล้วก็ตัวนี้จะยืนอยู่ข้างๆเสมอนะคะ นั่นแหละ แล้วก็มีตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีตัวนี้เห็นไหม อันนี้มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีเลยนะทุกคน เจ็ดสิบ ปีฟังไม่ผิดนะคะ นี่จะอยู่ที่บ้านแม่ย่าตลอด เอ่อ แม่ย่ายายของแม่ย่า เออ อุ้ยทุกคนมันหลุดแล้วว่า เดี๋ยวเราต้องหากาวมาติดเชิงเชิงเทียนนะคะ ดูมันหลุดไปแล้ว อันนี้คือทำมาจากกระดาษ แต่ว่าอันนี้คือ เออ นี่ก็ทำจากกระดาษทุกคน เออ จะประมาณนี้นะคะ ซานตาคลอสสมัยก่อน เออ นี่ โอ้ มีคุณค่า มีคุณค่าทางจิตใจมากๆ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะไปแขวนที่ เนี่ยนะคะ เป็นกระดิ่งช่วงคริสต์มาส เอาไปแขวนตรงนู้น เอาไปแขวน เห็นไหม โคมไฟระยะตรงนู้นนะทุกคน เอาไปแขวนตรงนู้นนะคะ นี่ นี่เลย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวกแบบว่ากรานสีเล็กๆอะไรอย่างงี้เนาะ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่นะคะ นี่ ก็ไปแขวนตามแบบว่า อืม ห้องครัวอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวางข้างบนนะคะ ต้นคริสต์มาส จริงๆแล้วมันอยู่ต้นนี้ทุกคน เอามาวางข้างบนแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม มันก็จะอยู่พอดีถ้าสมมติว่ามันหนักไปเงี้ย มันก็จะโน้มลงไป เออ เราต้องบอกว่าจัดให้มันจัดให้มันดีๆ แล้วก็เออ มันจะอยู่แบบนี้ เนาะ แล้วก็จะมีต้นเล็ก เอ้ย จะมีนี่ด้วย เห็นไหม เล็กๆ น่ารัก อ่ะ เดี๋ยวประมาณนี้แหละทุกคน มันยังมีของเยอะเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือจัดต้นคริสต์มาสกันเลยจ้า เธอเดอนี่นะคะ เสร็จแล้วทุกคนสวยมากๆเลย รอของขวัญด่วนๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย